DeepPocket แอปพลิเคชันแชร์เงินของกลุ่มเพื่อนซี้คือ e-wallet ที่คุณสามารถเติมเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไป แต่มากกว่าด้วยการเชื่อมต่อเพื่อนๆคุณผ่านแอปพลิเคชัน เพราะเมื่อทันทีที่เงินคุณไม่พอ DeepPocket จะทำการแชร์เงินจากเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้คุณใช้เงินล่วงหน้าในยามฉุกเฉิน แล้วคุณก็แค่เติมเงินกลับเข้าไป เงินที่คุณแชร์มาก็จะถูกหักคืน พร้อมค่าธรรมเนียม แถมเพื่อนๆของคุณก็จะได้รับคะแนนสะสมเพิ่ม คุณก็ happy เพื่อนคุณก็ happy Deep Pocket ยังมีความปลอดภัยด้วยการจำกัดวงเงินแชร์ และคุณไม่ต้องกลัว ว่าเพื่อนๆ จะมาดึงเงินจากกระเป๋าเงินคุณไปจนหมด เพราะ Deep Pocket ให้คุณส่งเงินแชร์ให้เพื่อนได้ รวมไม่เกิน 50 บาท คุณจึงมีความเสี่ยงสูงสุดเพียง 50 บาท และถ้าคุณมีแต่เพื่อนซี้ที่รู้จักแล้ว คุณก็แทบไม่มีความเสี่ยงเลย วงเงินนี้ก็ยังขึ้นอยู่กับ Credit History ของผู้ใช้ด้วย ซึ่งคุณสามารถตรวจสอบประวัติการใช้งานของเพื่อน ก่อนตัดสินใจ add เพื่อนเพื่อร่วมแชร์เงิน ถ้าแชร์มาแล้วคืนไวคะแนนประวัติการใช้งานก็จะเพิ่ม วงเงินการแชร์ก็จะสามารถเพิ่มขึ้นด้วย การใช้จ่ายก็ง่าย เพียงใช้เลขบนบัตร DeepPocket Mastercard ที่สามารถใช้แทนบัตรเครดิตทั่วไป โดยไม่ต้องมีบัญชีธนาคาร หรือเติมเงินล่วงหน้า ทั้งแชร์ ทั้งช็อปในแอปเดียวด้วย DeepPocket